Is this love นี่คือรัก ใช่หรือเปล่า
ดูดิยังจำภาพได้เลยนะโหสะอิดสะเอียนมากแบบ แบบ
เฮ้ยจูดี้
โอ๊ยเป็นไรเปล่าครับคุณจูดี้
จูดี้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นไรครับ
อ๋อไม่
เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ จูดี้กระดูกเบอร์ไหนแล้วพี่ตุ๊ตู่ไม่ตายง่ายหรอก
หืมก็เห็นร้องสะดังลั่น
จูดี้ตกใจนี่
อ่ะไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ไปเดี๋ยวผมช่วยดีกว่ามาลุกขึ้นไหวไหมครับ
ไหวค่ะ
โอเคมา เดินต่อได้นะ
ได้ค่ะ
ปัดตัวหน่อย
อายจังเลย
เรื่องอะไรครับผมก็เคยสะดุดนะ
อ๋อเหรอ
รสอัญชัน อร่อยกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ สีก็สวยด้วย
ขอบคุณค่ะ
พวกนมรสชาติต่างๆนี่คุณวิเป็นคนคิดสูตรเองทั้งหมดเลยนะคะคุณสาลินี
ตายจริงเก่งจังเลยนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ
นี่คุณเกศสุดาค่ะเขาเป็นแม่ยกตัวจริงของนมฟาร์มหมื่นไร่เลยนะคะโดยเฉพาะกับคุณวิทย์เนี่ยพูดชมพูดเชียร์อยู่ตลอดเลยค่ะ
แหมถ้าเกิดว่าไม่ชมคนกันเองจะให้เกศเชียร์ใครล่ะคะ
หืม คนกันเอง นี่ตกลงคุณวิทย์เป็นแฟนคุณเกศเหรอคะ ดิฉันตกข่าวอะไรไปหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ๊ยตายแล้วทำไมคุณสาลินีถึงคิดอย่างนั้นได้ล่ะคะ
คือผมว่าคุณเกศเขาหมายความว่าโรงแรมฮิลไซด์ของคุณเกศเนี่ยกับฟาร์มหมื่นไร่ของคุณมินเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนบ้านที่สนิทแนบแน่นกันมากกว่านะ
อืม อย่างนั้นเหรอคะ
ฮะ
แหม คุณเกศอะพูดสักไขว้เขวเลยค่ะ ความจริงแล้วตอนแรกดิฉันก็คิดว่า คุณวิทย์ต้องเป็นแฟนกับคุณมินแน่ๆเลย อย่าถือสากันเลยนะคะ
อ๋อไม่ถือสานะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเราไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะ คือว่าที่จริงแล้วคุณวิทย์เขามาทำสารคดีที่ฟาร์มนะคะแต่จับพลัดจับผลูเลยมาช่วยงานนู่นนี่ของฟาร์มด้วยค่ะ
อืมกระโจนมาช่วยทั้งตัวแบบเนี้ยแสดงว่า ต้องมีอะไรพิเศษแล้วมั้งคะ
อุ้ย
เออ แล้วตกลงว่าคุณสาลินีจะตกลงปรงใจกับอะไรอะคะ
อ๋อเรื่องนมใช่ไหมคะ ตกลงเป็นนั้นว่าโรงเรียนดิฉันน่ะยินดีอุดหนุนค่ะแต่เรื่องจำนวนเนี่ยดิฉันขอเช็คก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อืมหอมนะคะ
มีตั้งหลายรสนะคะ
หอมไหม
คงไม่โกรธกันนะครับ ที่ผมตามมาดูขั้นตอนการผลิตนมถึงที่นี่ ผมอยากจะให้ของทุกชิ้นที่ขายในห้างนะเป็นของคุณภาพจริงๆนะครับ
มานาเข้าใจค่ะ เวลาตัวเองเป็นลูกค้า มานาก็ต้องการของที่ดี แล้วก็คุ้มค่าเงินที่เสียไปเหมือนกันค่ะ
เออแล้ว ไม่ <coughs> ทราบว่าสินค้าของเราเนี่ยพอจะได้มาตรฐานตามที่คุณไพศาลตั้งไว้หรือเปล่าครับ
เรียกว่าพอใจมากดีกว่านะครับ เอาเป็นว่าผมจะสั่งนมคุณเนี่ยวันละหนึ่งพันขวด ผมจะเอาไปกระจายลงตามมินิมาร์ทย่อยๆของบริษัทด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะให้ออฟฟิศเขาโทรมาคุยเรื่องรายละเอียดอีกที ยังไงผมขอตัวก่อนเผอิญว่าผมมีประชุมต่อนะครับ
งั้นขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวผมเดินไปส่งครับ
เอาไม่เป็นไรครับรถผมจอดตรงนี้เอง
หนึ่งพันขวด เย้
คุณมานาครับ
คะมีอะไรคะ
พ่อเลี้ยงให้มาตามคุณมานากับคุณโดมไปหาครับมีแขกคนสำคัญมาหาครับ
ดื่มเยอะๆนะครับ น้ำเม็ดบัวเนี่ยมีสาร antioxidant สูงช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระครับ ที่เห็นว่าผมยังดูหนุ่มกว่าวัยเนี่ย บุญคุณน้ำเม็ดบัวนี่แหละครับ <laughs> อ้าวมากันแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดอลล่า ดอลล่าดอลล่า โอ้ ไงครับเนี่ยยังไงฮะไปไปไปนั่งไป อืม ฟึบ
ขอโทษทีนะคะที่มารบกวนนะคะ
อย่าพูดแบบนั้นสิคะคุณยาย
ก็พ่อตัวดีนี่สิคะงอแงแต่เช้าเลยจะให้พามาที่นี่ให้ได้พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟังสุดท้ายร้องไห้คุณยายก็เลยใจอ่อนนะคะต้องพามา
คุณยายไม่ต้องเกรงใจนะคะยังไงน้องดอลล่าก็มาที่นี่ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
ใช่แล้วครับคุณยายครับ การที่มีเด็กเล็กๆสักคนหนึ่งมาวิ่งเล่นที่นี่เนี่ยดีออกครับ ผู้ใหญ่จะได้กระชุ่มกระชวย
เห็นไหมล่ะคุณยายใครๆก็อยากให้ดอลล่ามาที่นี่
จ้า
แต่ว่าวันก่อนที่ดอลล่าเข้ามากับเพื่อนๆนี่เขามีความสุขมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เขาพูดมากขึ้นเล่นกับเพื่อนมากขึ้นดีขึ้นนะคะตั้งแต่เขาปักใจว่าคุณโดมกับหนูมานาเป็นพ่อแม่เขาอะค่ะ
ก็ให้ถือซะว่าดอลลาร์เนี่ยเป็นกามเทพที่ทำให้เราได้พบกันก็แล้วกันนะครับ คือคือเดี๋ยวเดี๋ยวผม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 หมายความว่าเอ่อเอ่อดอลลาร์น่ะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยได้ผูกมิตรแล้วก็รู้จักกัน แล้วการที่เขาจะมีความสุขเอ่อจากการที่เขาคิดว่าเขามีพ่อมีแม่เหมือนคนอื่นเนี่ย ผมถือว่ามันเป็นบุญด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับโดมแล้วก็มานานะครับที่เป็นที่พึ่งทางใจให้กับเด็กตาดำๆคนหนึ่งนะครับ
คุณยายครับดอลล่าหิว
เอาแล้วไงลูกยังไม่ทันไรเลย
ไม่เป็นไรครับ ก็คือเราก็กำลังจะทานกันอยู่แล้วนะครับก็ทานด้วยกันเลยครับพอดอลลาร์เขาทานเสร็จแล้วนะก็ให้เขาไปเที่ยวเล่นกับพ่อกับแม่เขา ส่วนผมก็จะรับอาสาที่จะ take care คุณยายเองครับ คงจะไม่มีใครเข้าใจคนในวัยเดียวกันเหมือนเราอีกแล้วนะครับ
ได้ค่ะ
มาแล้วครับแหมขอโทษที่ปล่อยให้รอนานนะฮะพี่พี่ อ่ะนี่สำหรับพี่ตู่ครับชา
ขอบคุณครับ
ชานม อ่ะแล้วนี่ของคุณจูดี้นะฮะ
อืมขอบคุณค่ะ
ชามะนาวครับ ผมเหมาว่าคุณจูดี้น่าชอบครับ ไม่รู้ว่าจะเดาถูกหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะแปลกจังเลยนะคะว่าคุณแฟรงค์รู้ได้ไง
คือมัน มันเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวครับ
โอ้โห
ทานครับทานครับพี่ เอานี่ดีกว่านี่ครับ
อ๋อ
มาเป็นหนวดเลยฮะ แล้วก็นี่ครับผม หัวและมะเขือพวงฮะ จะได้แข็งแรง
เฮ้ยแฟรงค์
ครับ
จูดี้เขาพิการเหรอวะฮะถึงต้องคอยตักนู่นตักนี่ให้
ก็เพราะว่าไม่พิการเนี่ยพี่ผมถึงแค่ตักให้ ถ้าเกิดพิการนะนะ ป่านนี้ผมป้อนไปแล้ว อ๋อ
ตลกนะเนี่ยคุณแฟรงค์ก็ตลกนะ
เป็นเป็นมุกครับเป็นมุก ทานดีกว่าครับ เอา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 แล้วพี่ปีแย่งคุณจูดี้ทำไมเนี่ย
จูดี้เขาทานมะเขือพวงซะที่ไหนเล่า เขาเห็นทีไรเนี่ยก็เขี่ยทิ้งทุกที แล้วหนวดปลาหมึกเนี่ย ตกลงทานไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะกินทีไรจะอ้วกทุกทีเลย
ตอนมีแฟนสมัยเรียนนะฮะ พี่ตู่อ่ะ เขายังไม่รู้ใจแฟนขนาดนี้เลยนะครับคุณจูดี้ อ๋อ
งั้นจูดี้ก็ได้รับเกียรติเป็นพิเศษสิคะดีใจจังเลย
อ่ะทานดีกว่าครับทานดีกว่าครับอ่ะ เอาใหม่อันนี้ไม่ใช่หนวดแล้วครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นตัวเลยมาเป็นตัวล่ำด้วย
โหล่ำด้วย
เกรงใจคุณเกตจังเลยนะฮะเนี่ย อุตส่าห์หาลูกค้าให้ยังพามาเลี้ยงอาหารแบบนี้อีกฮะ
ก็เกดไม่อยากให้คุณสองคนต้องหิ้วท้องไปกินอะไรเดิมๆที่ฟาร์มนี่คะ ของอะไรที่กินบ่อยๆมันก็น่าเบื่อ ต้องรู้จักเปลี่ยนรสชาติขึ้นมาบ้างค่ะจะได้มีชีวิตชีวา ว่าไหมคะคุณมิน
ก็ ยังไงมินก็ต้องขอบคุณคุณเกดมากนะคะ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเกดทำได้เกดก็ยินดีช่วยเสมอค่ะ ลองเป็นคุณมินถ้ามีอะไรที่พอจะช่วย หรือว่าให้เกดได้ คุณมินก็ต้องช่วยใช่ไหมคะ
แม่คุณเกดนี่เป็นเพื่อนที่น่ารักจริงๆเลยนะฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณเกดมีอะไรให้พวกเราสองคนพอจะช่วยเหลือได้นี่บอกมาเลยครับเต็มที่ฮะนะ
ก็ได้ค่ะ แต่ว่า คุณวิทย์กับคุณมินต้องห้ามลืมนะคะ
โอ้โหไม่ลืมหรอกฮะอร่อยขนาดนี้ <laughs> นมหิวเหรอ
อ่าคุณเกดคะทีมงานถ่ายแบบมาพร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวฉันตามไปค่ะ พอดีเพื่อนเกดเขากำลังจะเปิดห้องเสื้อชุดแต่งงานนะคะเขาก็เลยขอให้เกดเป็นนางแบบแล้วก็มัดมือชกถ่ายที่นี่ด้วยเลยยังไงเดี๋ยวเสร็จแล้วเราเดินออกไปพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ
เรื่องแบบนี้เขาเรียกว่ารักรักคือรักใช่ไหมที่ทำให้โลกใบนี้งดงามสดใส
แม่ไม่รักพ่อเหรอครับ
แม่รักพ่อจ้ะรักมาก